ตอนนี้สิเอา
สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคน ยายจาไมก้าพาม่วน
เอาหัวอาหาร
มื้อนี้ตาทองสิเฮ็ดหยัง
เอาหัวอาหารไปดักกุ้ง สิเอาลอบไปดักกุ้งเด้อพี่น้อง
สิเอาหัวอาหาร
ใส่เด้อพี่น้อง ใส่ลงนำนี่ ที่มัดเฮ็ดจุกๆ ไว้อยู่นี่ ใส่ล่อกุ้งเด้อพี่น้อง หัวอาหาร ลอบ
วิธีการใส่กุ้ง
สีหลังนี่ก็พ่อก้อยแล้วพี่น้อง
<laughs> หมานบ่หมานก็มื้อเช้าสิ
ผู้อื่นเช้าแหละพี่น้อง แต่สิฮู้ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนต่อไป ตอนนี้
ตาทอง
หาไม้ไปสับต่อเด้อพี่น้อง
ต่อแถวสระนี่แหละเด้อจ้า สอนคือมันถึกๆ อยู่พี่น้อง สิมาต่อเบิ่ง หม่องเลี้ยงกบนี่แหละจ้า เห็นมันมันๆ เด้อเท้า เอา นี่เด้อจ้า วิธีการต่อเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายสิลงไปทางใต้ก่อน เบิ่งวิธีการต่อเด้อจ้าเด้อ จักอันละเท่านี่
ห้าอันพี่น้อง
ติ วิธีการต่ออีกุ้ง ไปตาทองสิไปต่อทางไหนอีเท้า ไป เอา ให้มันหมานเด้อเฒ่าเอ้ย
หมาน เนี่ย เหยียบก็บ่ได้ มันลั่น
แม่นสิเท้า แล้วก็ต่อลงไป หมานบ่หมานก็มื้อเช้าเด้อจ้า ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันเบิ่งมื้อเช้า <laughs> มันบ่ออกดอก เห็นแต่มันหมานๆ นั่น เอ้า เออ
เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย มันๆ จัง จังพี่น้องสิได้เบิ่ง โอ้ย
สู้เยี่ยม บื้น บื้น
สอง สาม เออ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง
จ้า 6 โมง นี่ที่เช้า 6 โมงแล้วเนาะนี่
จ้า 6 โมง 2 นาทีแล้ว
6 โมงแล้วจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแต่เช้าแล้วกะเบิ่งบรรยากาศเขาเขียวๆ เด้อพี่น้อง ยามเช้า ยามเช้าละเด้อจ้าเด้อนี่ มายาม มายามอีกุ้ง
ยามอีกุ้งสิต่อไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
หันบ่หมานกะลุ้น สิได้สิกินอยู่เนี่ย กินบ่น้อมื้อนี้น้อ มันหมานเด้อ นอนฝันมื้อคืนนี่ว่าหมานอยู่นะ จังได๋เฒ่า
สองสามตู้นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ น้ำนี่บ่มี
หัวอาหารหมดบ่
หัวอาหารบ่หมดเนาะ มันสิหมด
เหี่ยวกินเหี่ยวต่อไปบ่นี่ ไป
พี่น้อง หางละโตสองโต
โอ้ย บ่เป็นตาได้กินแท้
หลังละแท้
โอ้ เพิ่นไปใส่มาเนาะ เฒ่าเนาะ เทออก โอ้ย
หลังละโต
ไป ตาทองลงไปยามอีกสองอัน นะ ถืก มันอยู่ในอันนี้บ่ เอากระวิงมาตักบ่ พอได้ป่นบ่เฒ่า มาเด้อจ้านี่ ยามกิน ยามสิกินเช้านี้สิได้กินบ่ สิได้บ่จ้า พอป่นบ่ละเฒ่า ได้บ่อันนั้น ยามเช้าน้ำหมอกลงตี 5 เลยนี่ น้ำหมอกลง ไห้ เออ หลังนี่ถืกดีเนาะ โอ้ย พี่น้อง บ่ได้กินดอกพี่น้อง
ได้กินอยู่ บ่หลายพี่น้อง
บัดหมู่เขาต่อคือถืกดีเอาเถอะวะ
เขามัด เขาปล่อย ปล่อยเนาะ ปล่อยมัดมันน้อย แต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ แต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สดใส
โอ้ย จะแม่นน้อย ได้กินแห้วเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินแห้วแล้วพี่น้อง
ครับ นี่ก็ต้องป่นกิน
เมื่อดอกพริกกิน
เนาะ เหมือน
ดอกต่อของตายาย บ่ได้ให้พี่น้องดอกเด้อ ตำพริกไทยพี่น้อง
เฮ็ดหยังอีก
หมักหมู หมักใส่หมูย่าง
ตาทอง วิจากหาอันนี้แล้วสิมาเฮ็ดหมูเด้อจ้าเด้อ ไส้หมูย่าง อันนี้เด้เฒ่าแม่นหยัง ตำแม่นหยังแน่ๆ นี่ หมักนี่แหม
ฮากสิงไค โอ้แน่ ฮากพริกไทย โอ้แน่ ฮากผักชี เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้อง
ฮากหยังอีก อัน
แล้วก็พริกไทย
หมักหมูย่างเด้อจ้าเด้อ ได้อีกุ้งน้อยๆ ย้านบ่พอกิน ยายก็เลยเอาหมูมาย่าง ยังว่าต่อก็บ่ได้ นิดๆ ใส่หมูด้วยจ้า
น้ำตาลกับปลาป๋อง น้ำตาล
หอยลงไป
จุย รสดี
<laughs> เจ้าอีกุ้งก็ประมาณ มากินของซื้อนี่แหละจ้าเอ้ย
รสดีหน่อย
ซื้อมาไว้ให้น้องนั่น โอ้ มือ 5 นิ้วนี่สวยดีเนาะเฒ่า
โอ้ย
มาไว้ให้
มักสวยเนาะ
ใส่ข้าวคั่วลงไป ยายก็คลุก คลุกมาเข้ากัน ตาทองไปหาหอมมาป่นกุ้งน้อยๆ นั่น
พี่น้อง ตอนยังกับบ่หมานแต่มาย่างใส่
<laughs> มาย่างไส้กิน
แข้วแฮงแต่ดีมาย่างไส้
<laughs> เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำเด้ โอ้ โอ้ มันเหลืองมันสุกแล้ว เจ้าเอาออกได้แล้ว
ออกแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย
เอานี่เลย มันบ่ฮ้อนดอก เอามือ
เออ ไอ้ดันตีมันฮ้อน โอ้ย บอกว่ามันฮ้อน คนบ่ฮ้อนมาจับไงเป็นหยังล่ะ โอ้ย
ยังบ่เผาอยู่
บอกว่ามันฮ้อน
สุกแล้วพี่น้อง
ก็มือคนบ้างเนาะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปเป็นหยัง มันบ่ฮ้อนก็ว่ามันบ่ฮ้อนวะ
ว่ามันบ่ฮ้อนก็สิว่าฮ้อน โอ้ย ยาย ยาย อ๋อ บ่ฮ้อนก็บ่ฮ้อน
สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ
แล้วว่างๆ วันนี้ก็เด้อพี่น้อง
ลงไป ตำอีกุ้งเด้อจ้าบัดนี้ ตำอีกุ้ง ย่างหมูเสร็จแล้วก็สิมาตำอีกุ้ง
ใส่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่พร้อมกันเลยนะครับ
ใส่ชูรส
หอมแดง
บ่ต้องหั่น แตน <laughs> หนี เต้นออกจากครกก็เป็น หัวหอมมาได้ ว่าน ใส่แต่หมู่บ้านเด้อพี่น้อง
กุ้งลงไป
ดีดดองๆ เลย เหยาะมัน อย่ามันดีดออกหมดพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่อีกุ้ง
ยังคาครกอยู่พี่น้อง
ยายบ่ได้เอาอันนี้เด้อ ยายเฮ็ดได้น้อย ยายก็เฮ็ดน้อย กินน้อย เอาบักนาว
ใส่น้อยเปรี้ยวแล้วหลาย
เยอะ
เยอะๆ ก็เยอะๆ
มันได้น้อยเด้ แต่หอมลงไปหลายก็แซ่บหลาย
เยอะๆ
นิดหน่อย ไป ปลาร้า พี่น้องมาเอาเด้อ มาเอาในยายเด้อ เออ ได้น้อยกินน้อย ได้หลายกินหลาย <laughs> อู้ น่าแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มา มา มาถ้วยมาเอา มาตักเอา
บ่ต้องซีมดอกเนาะพี่น้อง เอาเลย
โอ้ย งามงาม น่ากิน น่ากิน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ อีกุ้งเต้น กุ้งเต้นเด้อจ้า อีกุ้งเต้น เออ
มันเซาเต้นแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าเด้อพี่น้อง
หั่นใส่หมู กินกับข้าวเด้อจ้า บัดนี้ อีกุ้งก็ได้กิน ไส้หมูก็ได้กิน ไส้หมูก็ไปซื้อกับสาวเจยนั่นแหละจ้า สาวเจยพาไปซื้อ สาวเจยก็ซื้อให้ เอามากิน นี่เด้อจ้า ใส่หมู ที่เจ้ยซื้อให้ สิเอามากินจักหน่อย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ตัวนี้ป่นอีกุ้งเด้อจ้า น้ำพริกจิ้ม ใส่ผงชูรส กระเทียม พริกแห้ง มาเด้อ มาเด้อลูก มาเด้อหลาน มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกคนมากินมา ผักกระโดนน้ำ แจ่วป่นอีกุ้งกับผักกระเฉด
เอาเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
สวัสดีครับ มากินข้าวเลยพี่น้อง ผมสวัสดีไปเลย
ยายก็รู้ว่าเดี๋ยววันนี้จ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าว ยายก็ลงหน้าลงหลังเด้อพี่น้อง มากินกับป่นอีกุ้งกันนี่เด้อจ้าเด้อ
มันใส่หมูนี่แหละ
ใส่หมู เสียบๆ มากินได้เด้อ ป่นอีกุ้ง
ป่นอีกุ้ง
มาเด้อเจ้ย มาเด้อพี่น้องมาทุกคน
ป่นอีกุ้งยายเราจองอยู่ว่า เราครับยี่สิบเราปืนไปส่งติดต่อ
เรื่องที่ดังไว้เพียงแค่นี้แหละ ก็ชอบคลิปยาย คลิปใส่หมูกับต่ออีกุ้งมาตะปน ชอบคลิปยายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นำด้วยจ้า กดตะไคร้นำด้วย ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
แฟนคลับทุกคน แต่ท่านเบื่อยายเถาะ <laughs> ยายจะไปทางไหนได้ ยายไปบ่ได้ เฮ็ดที่กินแต่อยากจังซี่แหละ อย่าลืมยาย
อย่าเบื่อตาเด้อ
ให้กำลังใจยาย ทุกคลิปเลยเด้อจ้า แล้วติดตามต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
มาจูบมาได้สวีทวันนั้นเลยพี่น้อง